เราพบกันในช่วงฤดูใบไม้ร่วง ช่วงปีสองของโรงเรียนมอต้น และแล้ว เราสองคนก็ได้เป็นเพื่อนกัน มันควรจะเป็นแบบนั้น ฮิมาริ อย่าเข้ามากอดฉันตอนฉันทำงานอยู่สิ
แบบผู้ชายทุกคนเหรอ ฉันหวังว่าดูเหมือนจะมีนะ ความรักเนี่ยมันลำบากเหมือนกันนะ
พีจังกับผู้ชายคนนั้นเป็นอะไรกันงั้นเหรอ
เอ๋เธอเป็นคนประเภทนั้นเองเหรอ
ไม่ไม่ใช่สักหน่อยอะ
ฉันไม่เคยมองผู้หญิงอื่นและยังไม่เคยจูบใครมาก่อนด้วย
อยากลองดูไหม
ฮะ
มาลอง จูบกับฉันไหม
รู้สึกว่าช่วงนี้เพื่อนของฉันน่ารักแปลกๆยังไงไม่รู้ อนิเมะเธอกับฉันเพื่อนกันจริงใช่ไหม ไม่ใช่สักหน่อย เริ่มออกอากาศในเดือนเมษายน สองพันยี่สิบห้า นี้